สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เรามาทำนะคะปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ที่เราใส่นะคะ ก็มี ขิงนะคะ ขิง แล้วก็ลูกผักชี พริกไทยนะคะ พริกไทย น้ำตาลทรายแดงนะคะ สูตรของเรานะคะก็เป็นสมุนไพรหมดเลยนะ กระเทียมนะคะ สูตรสมุนไพรนะคะ เครื่องปรุงรส ค่ะนี่นะคะ ต้มให้กระดูกเขาเปื่อยเลยนะคะ อันนี้นะคะมาชมต้มให้เปื่อยเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้เปื่อยเปื่อยเลยจ้า นี่นะคะ ต้มนานและประมาณสัก ชั่วโมงนึงนะคะ ขอให้เนื้อหรือน้ำเขาแห้งนะคะ ให้ท่วมตัวนะคะ ให้มีใส่มะขามเปียกด้วยนะคะ มีรสเค็มหวานนะคะ แล้วก็ขิงเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นดับกลิ่นเป็นสมุนไพรนะคะ ปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ถึงเครื่องเลยค่ะ ถึงเครื่อง ก็จะมี ถึงเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวประมาณอีกสักชั่วโมงนึง อันนี้เรา ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เปิดดู เดี๋ยวเราจะปิดนะคะ แล้วเรารออีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิด ดูนะคะว่า ให้เขาเปื่อยกันนี้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่เปื่อยมาก ค่ะปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาสดๆเลยจ้า ปลาต้มเพียนนะคะ ต้มเค็มหวานนะคะ ตัวใหญ่ นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ มีไข่ด้วยนะคะ มีไข่ด้วยนะคะ เครื่องปรุงนี้เราจะใส่เครื่องปรุงครบเซตเลยนะคะ คือเครื่องปรุงนะคะ ต้มเค็มหวานนี้นะคะ จะมีขิงนะคะ1ขิง ขิงกระเทียมนะคะ ขิงกระเทียมมะขามเปียกนะคะเครื่องปรุงรสนะ เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ลูกผักชี พริกไทยนะคะพริกไทยเม็ดเอามาตำรวมกันนะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่นะคะ ซีอิ๊วนะคะ เครื่อง ลงไปนะคะให้มีสีสันนะคะที่สวยงามอย่างนี้นะคะ มันเป็นสมุนไพรนะคะที่เราต้อง ทำ เพื่อให้ร่างกายเราดีนะคะเวลาต้มประมาณสัก1ชั่วโมง1ชั่วโมงนะคะเราจะใส่นี่น้ำเราตักออกมาใส่ในตรงนี้แล้วนะคะเราตักออกมาแล้วนะคะน้ำเขานะ ตักออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็เป็น ต้มเพียนต้มเมนูนะคะ ต้มปลาตะเพียนนะคะ เค็มหวานเค็มนะคะ สูตรของเราเองทำกับมือนะคะ รสแซ่บๆนะคะนี่นะคะ ให้ดูนะคะเครื่องปรุงเราจะมีขิงนะคะให้มากหน่อยนะคะขิงเราก็จะเอามาแปะเป็นขิงแก่นะ ขิงแก่นะคะเราก็เอามาแปะไว้ตรงหน้า นะคะ เพื่อที่จะให้น้ำนะคะของปลานะคะออกมาแล้วเราก็ ให้เขาแห้งนิดนึงนะคะเราไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะเราก็ใส่ใครมีพริกนะคะก็ใส่พริกไปพริกแห้งก็ได้นะคะแล้วแต่สูตรแต่ละบุคคลนะคะมันจะไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกันนะคะ ปลานี้เราไม่ได้ไปหาที่บ่อนะคะเราหาที่บ่อตลาดนะคะ ตลาดนะคะเพราะเราอยู่ในกรุงเทพเราก็ไม่มีบ่อไปหาเราก็ต้องซื้อเนาะได้มานานๆก็จะได้ทำนะคะปลาต้มเพียนนะคะเค็มหวานนะคะ เค็มหวานนะคะ รสชาติให้อร่อยนะคะมีเปรี้ยวจากมะขามเปียกแต่ไม่ต้องเปรี้ยวมากนะคะเปรี้ยวกำลังกินนะคะอันนี้เราก็ชมไปเลยนะคะ นี่นะคะ รสชาติหวานหวานนะ หวานเค็มนะคะหวานเค็มนะคะก็ใส่สูตรแล้วแต่ว่าแต่ละคนก็จะใส่เครื่องปรุงอะไรมันอยู่ที่ตัวเรานะคะจะใส่เครื่องปรุงเยอะหรือน้อยมันอยู่ที่ตัวเรานะคะค่ะนี่นะคะ ก็จะมี ต้มปลาตะเพียนนะคะรสชาติกลมกล่อมนะคะอร่อยอร่อยนะคะสำหรับ ทุกคนทุกท่านนะคะก็ทำได้นะทำได้นะคะแต่เราก็ต้มให้เขาเปื่อยนะคะปลานี่ต้มแบบเปื่อยเลยกระดูกเขาจะแบบว่าจะร่อนนะคะร่อนกินได้แบบ เอาถ้าไม่ต้องมากก็เอาจะไม่ชอบแบบนั้นก็เอาไม่ต้องร่อนก็ได้นะคะเอาพอดีแล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลที่กินเข้าไปแล้วก็ชอบแบบไหนนะคะชอบรสชาติแบบไหนก็แล้วแต่ ที่เราทำนะคะแล้วก็ทำลักษณะนี้นะคะเติมน้ำพอประมาณลักษณะนี้นะคะให้ท่วมปลานะคะ จนเขานะคะแห้งไปนะคะน้ำแห้งนะ น้ำแห้งไปนะคะ นี่นะคะ รสชาติกลมกล่อมอร่อยอร่อยนะคะของเรานะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้ก็เอามาให้ท่านผู้ชมนะคะได้รับชมนะว่าทำแบบไหนสูตรแบบไหนอันนี้ปลาต้มเค็มนะคะปลาตะเพียนต้มเค็มนะคะ ว่า ต้มเค็มนะคะ สูตรเราเองทำกับมือนะคะแซ่บๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่อะไรสูตรแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะมันไม่เหมือนกัน สูตรแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ทำตามที่ว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนเราจะทำแบบไหนนะคะให้รสชาติมันดีขึ้นนะคะมันอยู่ที่ตัวเรานะคะที่เราทำมานะว่ารสชาติจะอร่อยหรือไม่อร่อยมันก็อยู่ที่ฝีมือของตัวเองนะคะ ค่ะอันนี้แต่ว่าทางที่ดีนะคะขอให้ใส่สมุนไพรเยอะๆนะคะเพื่อที่เราจะ กินได้นะคะอย่างนี้นะคะขิงนะคะมันก็จะสุกค่ะเป็นขิงแก่ไปนะขิงแก่แล้วก็สุกแล้วก็อร่อยนะคะอร่อยมาก อร่อยนะคะสุกนี้นะคะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นลักษณะนี้เลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยอร่อย ก็เป็นลักษณะนี้ก็มีน้ำนะคะให้ขลุกขลิกนิดหน่อยนะ น้ำจะขลุกขลิกนิดหน่อยนะคะ ให้พอที่เราได้กินแล้วก็กินกับข้าวนะคะมีน้ำพริกมีผักต้มนะคะ ผักต้มก็ไป ต้มเฉพาะช่วงนี้มัน อากาศนะคะ เชื้อโรคอะไรมันก็เยอะไวรัสเยอะก็ต้มผักกินนิดหน่อยก็ได้ถ้าไม่ต้มผักเป็นผักดิบก็แช่นะคะแช่น้ำนานๆหน่อยนะคะแช่น้ำนานๆหน่อยนะคะ นี่แหละค่ะที่แบบว่าเป็นสูตร ทำ สูตรเราเองทำกับมือนะคะนี่ค่ะสูตรเราเองก็ตั้งสูตรเราเองทำกับมือนะคะ ต้มเค็มตะเพียนนะคะ สูตรเราเองทำกับมือนะคะสมุนไพรแซ่บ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 ไปเลยนะคะค่ะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ แคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่มาเบียดเบียนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะในครัวเรือนบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ